ขนมโยเกิร์ตโอวัลตินเป็นเมนูที่ทำง่ายใช้ส่วนประกอบไม่เยอะ แล้วก็อร่อยรสชาติดีมากๆเลยนะคะ ลองทำให้เด็กรับประทานนะคะ อร่อยดีมีประโยชน์ค่ะ ใช้แค่โยเกิร์ตรสธรรมชาติ1แล้วก็โอวัลตินนะคะนำโยเกิร์ตมาเทใส่ถ้วยผสมได้เลย เมื่อเทโยเกิร์ตเสร็จก็แค่ตัดซองแล้วก็เทโอวัลตินลงไป ตีผสมให้เข้ากัน ให้เนื้อเนียนละเอียดเป็นเนื้อเดียวกันเลย จากนั้นเราก็นำพิมพ์มา แล้วเทส่วนผสมที่เราตีลงไปในพิมพ์ได้เลย เกลี่ยให้เท่าๆกันนะ เมื่อเกลี่ยเสร็จแล้วก็นำไปแช่ในช่องฟรีซเป็นเวลา 8 ชั่วโมง หลังจากนั้นเราก็จะได้โยเกิร์ตที่เป็นแผ่นแข็งแบบนี้เลย จากนั้นจะหักหรือตัดก็ได้ เราจะตัดเพื่อความสวยงามนะ ตัดเป็นรูปทรงตามที่เราต้องการได้เลย หน้าตาออกมาน่ารับประทานสุดๆ บอกได้เลยว่าเด็กชอบมาก เด็กบ้านนี้ชอบเมนูนี้มากๆเลย เพราะว่ารสชาติถูกใจสุดๆ คุณแม่ลองเอาไปทำให้ลูกๆรับประทานดูนะคะ รับรองว่าอร่อยแน่นอนค่ะ ถ้าชอบเมนูนี้ก็ขอกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์ กดหัวใจ หรือกดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ